หลวงตาลิน ที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ชาวตำบลหนองเรือ ในทุกๆด้าน พร้อมบุคลากรทุกประเภท สอง ผู้มีจิตศรัทธาชุมชน ร่วมบริจาคสนับสนุนเป็นค่าน้ำมันรถ ได้เสร็จสิ้นลงแล้ว ท่านพระครูวิมลธรรมากร หลวงตาลิน ได้ตั้งชื่อถนนว่า ถนนพระใหญ่ ผลที่คาดว่าจะได้รับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ให้ขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวมอบถนนพระใหญ่ เพื่อเป็นสมบัติของ
นะครับที่ได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการดำเนินกิจกรรมในการปรับปรุงถนนพระใหญ่ในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านชยาพรหมาคุณนายอัญชลีพรหมา ท่านพันตำรวจโทพงศักดิ์
ส่วน ประชุมพร้อมกันณสถานที่ประกอบพิธีแห่งนี้ กล่าวคำสดุดี ถวาย ชนทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันสร้างขึ้นเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล สืบต่อพระชนพรรษาแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพล
ริสุปทาชินัง ยะคัมมังวาจากัมมังบาทาชิ
การลงทะเบียนเพื่อเตรียมตัวที่จะบวชชีพราหมณ์นะคะ คนที่
ยันโต โพธิยามเรสกยานา อันทิวัตโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปลาชิตาปันลังเก ปะโตปะโมทติสุนาคาตัง พลังสุปภาตังสโหเจสโหเจตัง
สุขังโนสุมโหต
จัสเยทังรามจาริสุปท
เพื่อที่จะใช้ในพิธี พุทธาภิเษกพระองค์ใหญ่นะคะหลวงพ่อโตโคตมะของพวกเรานะคะก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ